สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับผมโคมเดิมลูกค้าเป็นโคมที่มีลูกแก้วมาอยู่แล้วนะครับผมแต่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะครับวันนี้ลูกค้าได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับลูกค้าได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าเป็น projector Bi-VOX 9.1 Black Edition นะครับตัวนี้มาพร้อมบอลลาร์ด Quick Start 45 วัตต์นะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ลูกค้าจะติดเหมือนเดิมนะครับ ไฟต่ำครับ โลโก้ 9.1 นะครับโลโก้ BT Premium นะครับผมเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้จากทางร้านนะครับ ไฟสูงครับ เช่นเดิมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับผมลูกแก้วทุกตัวมีสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับผม นี่กลางวันนะครับผมไฟสูงครับ ชัดเจนนะครับเนี่ยสังเกตนะครับจะยกทั้งไฟสูงของลูกแก้วและไฟสูงเดิมของลูกค้านะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงถ้าให้ผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ ฟิล์มตัวรถลูกค้า โอเคไฟสูงครับ โอ้ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ขอบคุณครับ